สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินทุเรียนของร้านเจ้อ้อมนะคะ อยู่ อ่า ตลาดเรือบิน นี่เพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลย พูนี้หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ น่ากินมาก
พูใหญ่ขนาดไหนเทียบกับหน้าให้ดูหน่อยค่ะ ตั้งขึ้นเลย
มันจะตกไหมนะ
โอ้โห ยาวกว่าหน้าคนค่ะ
ใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มากเลย อันนี้หนูเลือกเป็นสุกพร้อมทานนะคะ ชอบมากๆ ลอง โอ้ ฝั่งนี้ไม่ได้ เอาฝั่งนี้แล้วกัน อืม กินไม่ได้ มันพูใหญ่มากอ๋อ
มันใหญ่มาก
มันใหญ่มาก
ใหญ่ยังไงอะเออ
นี่เลย
โอเค พูใหญ่มาก
อืม
<laughs>
อืม อืม อร่อยค่ะ หอม
หวานไหม
หวานมาก ชอบแบบนิ่มๆ
อืม
คนถ่ายยังอยากกินด้วยเลย
<laughs>
อืม
ซูมเข้าไปพี่น้อง เออ กินหอดในมือนะจ๊ะ <laughs>
<laughs> อืม
อุ๊ยโชว์ด้านนู้นให้ดูหน่อย
อืม นั่นเหรอ
อือหือ อือหือ
I love
<laughs>
อืมก็ติดๆด้วย <laughs> อืม
ไม่ทราบว่ากินทุเรียนแล้วจะกินข้าวเย็นไหมคะ <laughs>
<laughs> กินหมด กินหมดนี่ไม่มีทางกินข้าวเย็นแน่
มือ ขอซูมทุเรียนใกล้ๆหน่อยสิคะ
ไม่ทุเรศแล้วตรงนี้
อู้ สุกพร้อมทานนะคะ เขาชอบกินแบบนี้ค่ะ
อืม
อือ
อืม
อือ
คำเดียว
อือหือ <laughs> ติดมุมปากเจ้า เล็บเจ้า <laughs> แซ่บหลายเบิ่งน่ะเต็มปากเต็มคำ โอ๊ย <laughs> เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องทุเรียนน่ะจ้า เป็นตาแซ่บเนาะ ในก็สีแก่ๆ เลิศ
คนกับแก
คนก็แก่ <laughs>
<laughs> ใครไม่ไปกินพลาดมาก
บึ้
ขอบอก
แม่นแม่นแม่น อันนี้คือเธอเพิ่งเคยกินร้านเจ้อ้อมครั้งแรกใช่ไหม
อืม ติดใจ ไม่ไปไหนแน่นอน
คุณนะ
อีกคำใหญ่ๆ
<laughs> อย่าว่าโมมเบิดคำเด้อพี่น้อง
ไป
<laughs> กินบ่ห่วงภาพลักษณ์นะคะแซ่บหลาย <laughs> อ้าวบัดทีนี้หือ โอ้โฮ ฮ้อนในแท้ๆมื้อแลงนี่ <laughs> แล้วเบิ่งแหน่ล่ะพูใหญ่หลาย โอ้ แล้วเบิ่ง
ใหญ่อะใหญ่กว่าขวดน้ำอีก ใหญ่กว่าแก้วน้ำอีก
เอาขวดน้ำไปเทียบดีกว่า
ปิดอันนี้ไปกันไม่สนับสนุน
<laughs>
บอกเลยว่าเจ้อ้อมอ่ะ ซื้อทุเรียน แถมส้มด้วยขอบอกค่ะ
แถมเยอะด้วยนะคะ
สองโลแล้วเนี่ยอันสองโล อืม ก็คือส้มแบบดีมาก ไม่ได้กะโหลกกะลานะคะสาวๆ
แซ่บ ซิมแล้วหวาน เลิศอยู่เลิศอยู่
มันอร่อยเราต้องแบบ เก็บกินให้หมด
<laughs>
<laughs> อีกนิดนึงพอนะ เดี๋ยวบอกตัวเอง อืม อันนี้มันนิ่ม นี่แหละชอบมาก
อือ
ดูสิคะทุกคน
โอ้ว้าว
บ่หมุมเหรอเด้อ
กินแบบรักษาภาพลักษณ์นิดนึง <laughs> บ่แม่นแล้ว บ่แม่นแล้ว
จุ๊งหน่อย
เอิ้นผู้บ่าวบ่ผู้บ่าวน้อยบ่
อืมจุ๊งหน่อย
<laughs> ผู้บ่าวเด็กน้อย
อืมอันนี้อร่อยมาก
ก็เบิ่งในภูแหน่
นิ่ม
โอ
อื้ม
ย ใหญ่อีหลี
คำสุดท้ายพอแล้วค่ะ เดี๋ยวกินข้าวไม่ได้
พู้นน่ะ เมื่อกี้ยังบอกอยู่เลยว่าบ่กินข้าวแลง <laughs> พอแล้วเหรอคะ รู้สึกปากคุณจะพูดไม่ได้นะคะ
หืม
คุณไปทำโบท็อกซ์ที่ไหนมาแก้มคุณป่อง
อร่อย
ฝากช่องหน่อย
ฝากช่องชีวิต Mai Mai ไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย